สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชาใหม่ตัวใหม่สิ้นเดือนครับอีเวนต์ใหม่สิ้นเดือนครับได้มาเลยครับ ก็สิ้นเดือนนี้รู้สึกว่าผมค่อนข้างจะรู้สึก สบายใจนะ เพราะตัวใหม่กาชาใหม่สิ้นเดือนครับมันคือ 6 ดาว ธรรมดา โอ้ธรรมดามาแล้ว <laughs> จากเดือนก่อนนะครับจะเป็น 6 ดาวของ FilmRed Limited แล้วก็จะเป็น 6 ดาวของฉลอง 8.5 ปีคือพวกนั้นน่ะ มันคือ 6 ดาวพิเศษที่จะออกเฉพาะกาชาพิเศษเท่านั้น แต่กาชานะครับกาชาสิ้นเดือนมันคือ 6 ดาว ธรรมดาทั่วไป ที่ออกได้จากกาชาทั่วไปออกได้จากตัวฟรีก็มีออกเหมือนกันนะ ถือว่าค่อนข้างจะทำให้สบายใจที่สามารถ ดองเพชรได้สักที <laughs> มาครับกาชาใหม่ครับกาชาของบิ๊กมัมครับแม่ใหญ่ครับมาอีกแล้วครับ ก็กาชานะครับ rate ออกอยู่ที่ 10% นอกกาชาก็จะมาในวันที่ 26 10 โมงเช้าถึงวันที่ 27 10 โมงเช้านะครับตัวใหม่ก็จะมีบิ๊กมัม6ดาวใหม่โอทามา5ดาวใหม่อุซบ5ดาวใหม่แฟรงกี้โชกุน5ดาวใหม่เนาะ เรามาดู skill กันเลยนะครับเริ่มกันจากบิ๊กมัมกับบิ๊กมัมใหม่สีม่วง ซึ่งสีม่วงอีกแล้วมันคล้ายกับบิ๊กมัมวาโนะเก่า6ดาวเลยครับ ไอ้นั่นก็สีม่วงรู้สึกว่าบิ๊กมัมร่างก่อนม่วงเนี่ยจะออกมาได้ประมาณแค่ ครึ่งปีเองมั้ง บิ๊กมัมถือว่าออกร่างใหม่โคตรไวเลยครับแถมมันสีเดิมซ้ำด้วยไง <laughs> สีเดิมเลยสีม่วงนะครับ ก็บิ๊กมัมใหม่เป็น super type แล้วก็มีแบบ super team ด้วยนะครับ กัปตันนะครับก็คือ เวลาไม้ตายทั้งหมดนะครับก็จะไวขึ้น1 turn สีม่วงหน้ากากกล้ามโจมตี 5.25 เท่าเลือด 1.65 เท่าซึ่งเลือดเยอะมากครับตั้ง 1.65 เท่าแน่ แล้วก็แก้วแดงม่วงเทียนดีเป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากโดนศัตรูตีมาทุกครั้งเวลาไม้ตายของตัวเองจะไวขึ้น2 turn นะครับ โดนตีมาไม้ตายไวขึ้น2 turn นะ กัปตันก็ถือว่า ก็แรงนี้นะเรียบง่ายครับเรียบง่ายดีไม้ตายไวขึ้นถ้าโดนตีมานะ2 turn นะครับ ส่วนไม้ตายครับ <laughs> ไม้ตายโคตรยาวเลยครับแต่เดี๋ยวผมจะพูดให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะ ไม้ตายของบิ๊กมัมเนี่ยจะมี3ขั้น ขั้น1 cooldown อยู่ที่13 turn ขั้น2 cooldown อยู่ที่20 turn ขั้น3 cooldown อยู่ที่33 turn ครับ ไอ้คำว่า13 20 turn 33 turn เนี่ยนี่คือผลของการอัพบิ๊กมัมเต็ม max นะครับ เต็ม max แล้วนะ เต็ม max แล้วยัง33 turn นะครับ เวลาไม้ตายนาน มากๆนานมากๆครับคือถ้าหากเอาไปเล่นจริงๆนะโอ้โห คือมัน <laughs> นานเกินอ่ะ คือถ้าเอาไปลงในอีเวนต์อ่ะอีเวนต์หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เวลาของไม้ตาย ไวขึ้นประมาณ15 turn ต่ออีเวนต์นะ อีเวนต์ไม้ตายไวขึ้น15 turn แต่ของบิ๊กมัมคือ33 turn ถึงจะไวขึ้น15 turn ยังไงครับเราก็จะดองเอาไอ้เจ้า33 turn เนี่ยมันก็ยากเนาะคือไม้ตายมันโคตรนานเลยอะ โอ้โห33 turn ถ้าหากเราคิดว่าหลังจากจบอีเวนต์แล้ว <laughs> หลังจากจบอีเวนต์แล้วเราหยิบบิ๊กมัมมาใช้ เราต้องดอง turn ไปเลยประมาณ30 turn นะ30 turn นะครับกว่าจะกดไม้ตายได้ขั้น3 1ครั้งเนี่ยโอ้โหไม้ตายมัน โคตรหนาเลยแต่ไม้ตายของเขาค่อนข้างจะดีนะครับ เริ่มจากขั้น1นะ ขั้น1นะครับก็คือ จะทำการลดเลือดศัตรูนะครับทั้งหมดนะครับ 10% ไปทะลุกรอบป้องกันเปลี่ยนแก้ว มืดมนเป็นแก้ว TND และทำให้ศัตรูนะครับทั้งหมดติดช็อตและก็ติดเผาไหม้ ซึ่งเผาไหม้นั้นมีความแรงอยู่ที่100เท่าและก็ช็อตนั้นมีโอกาส 30% ศัตรูจะติดช็อตและจะตีเราไม่ได้3 turn นะ คือทั้งติดช็อตทั้งเผาไหม้นะครับ แล้วก็จะ buff ทำให้เราตีศัตรูที่ติดช็อตหรือเผาไหม้แรงขึ้น2เท่า3 turn มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทั้งช็อตทั้งเผาไหม้แถมตีช็อตตีเผาไหม้แรงขึ้นด้วย2เท่า3 turn และก็จะมีการนะครับ buff โจมตีพื้นฐานให้กับสีม่วง หน้ากากกล้ามบวก 1,000 3 turn อันนี้ก็แจ่มแล้วก็เป็นการฮิวเลือดครับฮิวเลือด 1.15 เท่า 15 เท่าต่อศัตรูที่ถูกจัดการไป1ตัวอย่างเช่น โดนฆ่าไป2ตัวก็30เท่าเนาะฮิวเลือดตอนจบ turn 3 turn นะครับ skill ของบิ๊กมัมนั้นค่อนข้างจะ buff ได้แปลกและดีและนานด้วยตั้ง3 turn เนี่ย ติดช็อตเผาไหม้3 turn ตีช็อตตีเผาไหม้3 turn โจมตีพื้นฐาน3 turn heal เลือด3 turn buff 3 turn นะ ค่อนข้างจะดีนะครับเนี่ยขั้น1นะ ส่วนขั้น2ครับขั้น2นั้นก็จะเพิ่มความแรงมา ทำ damage 20% นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงของเผาไหม้กลายเป็น 125 ติดช็อตโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 40% แล้วก็จะ buff แรงขึ้นเป็น 2.25 เท่าโจมตีพื้นฐานแรงขึ้นเป็น 1,250 นะครับแล้วก็จะฮิวแรงขึ้นเป็น 20% เอ้ย20 เท่านะครับ ฮิวแรงขึ้น 20 เท่านะ ส่วนขั้น3นะครับขั้น3ดอง turn โคตรนานเนี่ย ขั้น3นั้นความแรงของ buff เผาไหม้ก็จะกลายเป็น 150 เท่าช็อตโอกาสติด 50% คือเยอะขึ้นนะ ขั้น1เนี่ยโอกาสติดช็อตมันแค่ 30% นะ ส่วนขั้น3เนี่ยติดช็อตตั้ง 50% เนี่ยแล้วก็จะ buff โจมตีเท่าเดิมเนาะ 2.25 เท่านะครับแต่โจมตีพื้นฐานจะแรงขึ้นเป็น 1,503 turn แล้วก็ฮิวเลือดเท่าเดิมนะครับแต่ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือถ้าหากมี buff โจมตีหรือเอฟเฟกต์แก้วอยู่แล้วจะเพิ่มความแรง buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วนั้นๆไปอีก 0.3 เท่านะครับ skill ไม้ตายของบิ๊กมัมค่อนข้างจะดีมากๆติดช็อตติดเผาไหม้ buff โจมตีติดช็อตติดเผาไหม้แรงขึ้นโจมตีพื้นฐานแถมไม้ตายขั้น3ยังมีการเพิ่มความแรงของ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วด้วยอีก 0.3 เท่า ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ สรุปนะครับมัน buff ไป buff โจมตีไป2 heal ไป1ติดช็อตเผาไหม้อีก1นะครับแล้วก็มีการเพิ่มความแรงนะ ถึง skill ของบิ๊กมัมนั้นจะ cooldown โคตรนานก็เหอะ แต่ถ้าหากเล่นจริงๆนะเอาแค่ขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ ขั้นหนึ่งก็ได้ขั้นหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะดีแล้ว ถ้าหากให้ดีที่สุดก็ต้องเป็นขั้น3เนาะแต่ขั้น3มันนานเหลือเกินตั้ง33 turn เนี่ยมันโคตรนานนะครับ แล้วก็ skill ของ super type นะครับก็คือจะต้องมีเป็น ไคโดหรือคาตาคุริหรือแครกเกอร์หรือสมูทตี้หรือเปโล หรือโอทามะนะครับ หรือ ลูกเรือนะครับใช้ไม้ตายไป4ครั้งขึ้นไปเนาะ skill ของ super type ก็คือทำ damage 100 เท่าใส่ทั้งหมดเปลี่ยนแก้วแถวบนเป็น TND แล้วก็จะลดเวลาไม้ตายแถวบน 3 turn Buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีม่วง หน้ากากกล้าม 2.25 เท่า 1 turn นะครับ super type ค่อนข้างจะ ดีนะ buff แรงเปลี่ยนแก้วได้เวลาไม้ตายไวขึ้นแค่แถวบนนะ แต่ buff โจมตีสีแรงขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแรงด้วยตั้ง 2.25 เท่าเนี่ย ส่วน skill ของ super team นะครับ ถ้าเป็นเวล1เวล1นั้นจะต้องมีสายของหน้ากาก หรือกล้ามรวมกันได้ 3 ตัวขึ้นไปในทีม และจะต้องมีเป็น คาตาคูริ แครกเกอร์สมูทตี้ ไคโด เปโลหรือโอทามะนะครับ skill ของ super team เวล1นะครับก็คือจะเพิ่มโจมตีทีมให้หน้ากากกล้าม 1.25 เท่า 1 turn ถ้าหากเวล5เวล5เงื่อนไขก็คือจะต้องมีหน้ากากหรือกล้าม 1 ตัว แล้วก็มีพวกแครกเกอร์สมูทตี้โอเว่นไคโดโอทามะเนาะ skill เวล5ก็คือ ทำ buff โจมตีทีมเพิ่มขึ้นให้กับกล้ามหน้ากาก 2 เท่า 1 turn แล้วก็ล้าง buff เกราะลุง 2 turn เนาะ super team รู้สึกว่าเงื่อนไขมันยากหน่อยนะ <laughs> คือมันต้องจำกัดว่าต้องเป็นกล้ามต้องเป็นหน้ากากแถมต้องมี 3 ตัวเนี่ย เงื่อนไขมันเยอะนะครับ ส่วน skill support ก็คือ sup ให้กับคาตาคูริ แครกเกอร์สมูทตี้เปโลโอทามะเนาะ skill support เวล5ก็คือจะออกมาเมื่อใช้ไม้ตายทำ damage จะทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับติดเผาไหม้ damage 30 เท่า และก็จะ buff โจมตีติดเผาไหม้แรงขึ้นอีก 1.75 เท่านะครับ support ดีนะ ทำให้ติดเผาไหม้แล้วก็ buff โจมตีพวกติดเผาไหม้แรงขึ้นด้วย 1.75 เท่า 1 turn support เข้าขั้นเรียกว่าดีมากๆนะครับ ส่วน skill ของลูกเรือนะครับก็จะมีตัวเองการถูกเพิ่ม เวลาของไม้ตายเนาะ99 turn นะครับ โดยรวมบิ๊กมัมค่อนข้างจะมี skill ที่ดีดีนะทำการช่วย buff เสริมให้ ถ้าหากเรามองการใช้งานนะครับ บิ๊กมัมเนี่ยจะเป็นตัวละครในการ buff เสริมให้กับทีม ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะ คือบิ๊กมัมมันเป็นการ buff ที่มันแปลกไง ทำให้ติดช็อตติดเผาไหม้ buff ตีติดช็อต buff ตีผิดติดเผาไหม้แรงขึ้น แล้วก็มีการ buff โจมตีพื้นฐานด้วย มันเป็น buff ที่เป็น buff เพิ่มเติม มันคือตัวละครที่ช่วยทำให้ทีมเนี่ยแรงขึ้นเป็นการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะ น่าจะได้ใช้งานอยู่ในอีเวนต์ของคิซึนะเดือนต่อๆไป กับทีมสีม่วงหรือหน้ากากหรือกล้าม ต่อจากนี้ไปเนาะแต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้าเวลา cooldown ตั้ง 33 turn นี่แหละ <laughs> ทำให้การใช้งานของบิ๊กมัมอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าที่ควร เพราะเวลาไม้ตายมันนานเหลือเกินนะครับ ส่วน skill ของในโหมด PVP นะครับ ตัวเองนะครับเป็นสายของกล้ามเนาะสายกล้ามเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าหาก เลือดมากกว่า 60% เพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน skill ไม้ตายนะครับก็คือสายกล้ามนะครับ เพิ่มป้องกันเพิ่มโจมตี 15 วิ เริ่มเกม 50 วิแรก ไม้ตายไวขึ้น 10 วิ ถ้าหากเวลาเหลือ 50 วิลงไปทำ damage 3,000 ใส่ 2 ตัวที่มีเลือดน้อยสุดนะครับ ก็เป็นทีมของสายกล้ามเนาะ แล้วก็ตัวเองก็จะกันปิดไม้ตาย 100% ถึกต่อสีเหลือง 30% นะครับ เป็นทีมสายกล้าม ผมก็คิดไม่ออกฮะสายกล้าม สายกล้ามเหรอ คิดไม่ออกเหมือนกันฮะ <laughs> โดยรวมบิ๊กมัมถือว่า skill ดี แต่ข้อเสียก็คือมันนานเหลือเกินครับ cooldown โคตรนานครับบิ๊กมัม ต่อไปกับ 5 ดาวนะครับ 5 ดาวใหม่ก็คือจะเป็นโอทามะนะครับ ไม้ตายโอทามะก็คือจะสามารถใช้ไม้ตายนี้ได้แค่ 1 ครั้ง ต่อการเล่น 1 รอบนะครับ ทำให้เวลาของไม้ตาย 1 ตัวไวขึ้น 4 turn แค่ 1 ตัวนะ ล็อกลูกแก้วทั้งหมดนะครับ 1 turn buff เอฟเฟกต์แก้วทุกตัว 2 เท่า 1 turn นะครับ support ธรรมดา skill โอทามะไม่ตายไวขึ้นเหรอ ก็น่าจะได้ใช้อยู่นะมั้ง แล้วก็แฟรงกี้โชกุน ไม้ตายก็คือจะทำการลดเวลาของไม้ตายแถวบน 2 turn ล้าง buff เกราะลุง 5 turn ลดโจมตี 5 turn ทำ damage 60 เท่านะครับใส่ทั้งหมด แล้วก็จะ buff โจมตีให้กับสีเหลืองสีม่วง 2.25 เท่า 1 turn นะครับ support ธรรมดาในเกมอู้ตัวใหญ่ฮะ สุดท้ายอุซบนะครับอุซบนะครับไม้ตายก็คือ เวลาไม้ตาย ล้างปิดไม้ตายล้างช็อต5 turn เวลาของไม้ตายแถวบนไวขึ้น2 turn แล้วก็แถวอื่นๆอีก1 turn เพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมด2 turn นะครับ ลด cooldown ได้เนาะ แถวบน2 turn แถว2 3แค่1 turn นะครับ อุซบครับ support ธรรมดาในเกมประมาณนี้ครับ บิ๊กมัมเนี่ยมันก็ดีแหละแต่ cooldown นานไปหน่อยส่วนลูกเรือก็ได้ใช้งาน แหละแต่อาจจะดูไม่ได้หวือหวาหรือว่าโอ้ว้าวจังเลยก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ใช้งานเนาะ ก็กาชานี่ครับ เปิดครั้งแรกก็50เพชรเนาะเปิดครั้งที่3 73ได้ใบแดง1ใบ เปิดครั้งที่4ตู้1ในโอทามะ เปิดครั้งที่4ตู้2ในแฟรงกี้เปิดครั้งที่4ตู้3ในอุซบครับ ถ้าหากคุณต้องการจะได้5ดาวใหม่แบบครบเลยแบบการันตี คุณต้องเปิดตู้1 2 3 4ทั้ง3ตู้4ครั้งนะครับ แล้วก็เปิดครบ30ครั้งนะครับได้บิ๊กมัมใหม่เนาะ ส่วนตัวละคร6ดาวในตู้นะครับ ตู้1บิ๊กมัมเซงโงคุเหรอ ตู้2บิ๊กมัมฮิโยริโอ้2ดูดีกว่า ตู้3บิ๊กมัม อุตินะครับ ตู้3เนี่ยมีมาโก้ซึ่งเป็นเทพของการฟาร์มเวล อันนี้แจ่มอุติก็ดีนะครับนอกนั้นผมมองมันก็ยังธรรมดาไปหน่อยนะ ส่วนตู้2เลยฮิโยริเทพของแก้ววาโนะตัวนี้โคตรแจ่มเลย คิดก็ดีรอก็แจ่มแล้วก็มีบิ๊กมัมเก่าด้วย เนี่ย อันนี้คือบิ๊กมัมเก่าก็ม่วงอันนี้คือบิ๊กมัมใหม่ก็ม่วงครับ สีเดิมซ้ำกันเลยและแถมมีบาร์กี้ด้วยบาร์กี้เทพของการฟาร์มของนะครับแล้วก็เลลี่ซึ่งเป็น support ที่ดีมากๆ support ล้างดีมากครับเลลี่ ตู้หนึ่งก็มีเลลี่ ผม ต้นหนึ่งมีมาโก้เหรอ ถ้าหากต้องการจะเปิดหา มาโก้ด้วยเอาไปฟาร์มเวลนะ ผมแนะนำตู้3ดีกว่าเพราะตู้3มันมีอุติไงมันยังดูดีกว่านะครับ เอ้ย มันไม่ค่อยจะน่าเปิดเลยเว้ย เอาตรงๆคือตู้2เนี่ยน่าเปิดที่สุดแหละ ตู้2ดูน่าเปิดสุดๆนะครับเพราะมันมีทั้งฮิโยริทั้งคิดทั้งลอทั้งบากี้ทั้งเลลี่เนาะ ตู้2ดูน่าสนใจที่สุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ถามว่ากาชานี้มันน่าเปิดหรือเปล่ายังไงตู้เนี้ยผมก็ไม่แนะนำอย่างยิ่งยวดเลย ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่เปิดกาชาโรเจอร์ลูฟี่กลุ่มหนูยามาโตะของกาชาผู้เล่นใหม่ดีกว่า หรือถ้าหากกาชานั้นหมดไปแล้วก็ถ้าหากอยากเปิดจริงๆนะอยากเปิดจริงๆเปิดหาเป็นไอ้เจ้าคีมอนกลุ่มดีกว่านะ คีมอนกลุ่มมันเก่งนะเนี่ยคีมอนกลุ่มดีกว่านะหรือถ้าหากไม่ค่อยชอบมันเปิดโซโลก็ได้ แต่ถ้าหากจะเอาดีๆจริงๆนะดีๆจริงๆก็ควรจะไปรอสิ้นปีดูดีกว่านะครับรอสิ้นปีดีกว่านะกาชานี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าหากอยากลองวัดดวงสักทีสองทีก็ได้อยู่แหละขอให้โชคดีครับ ส่วนอีเวนต์นะครับอีเวนต์ของน้องอุตินะครับก็จะมาในวันที่28เนาะเดือนนี้ 10 โมงเช้าจบวันที่28เดือนหน้า 10 โมงเช้านะครับ อีเวนต์ของการเก็บเต่าเนาะเก็บเต่ารุ้งนะครับ ก็จะมีทั้งพงทั้งเพชรทั้งกุญแจนะครับมีเพชรแจก50 เม็ด กุญแจเงิน4ดอกกุญแจทอง1ดอกนะ ส่วนตัวละครที่มันเพิ่มของ drop ก็คือจะเป็นบิ๊กมัมใหม่เพิ่ม3ชิ้น5ดาวใหม่เพิ่ม2ชิ้น คิด6ดาวบวกโซคิงตัวฟรีทั้ง2ร่างเพิ่ม1ชิ้นS 6ดาวบวกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหนวดขาวลูฟี่เพิ่ม1ชิ้น โซโล ลอคิลเลอร์ แล้วก็คีเอมอนกลุ่มน้องอูติมีโอกาส 75% เพิ่ม1ชิ้น นอกนั้นมีโอกาส 50% เพิ่ม1ชิ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะอีเวนต์การฟาร์มเต่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ Pirate Rumble Grand Party ครับมาอีกแล้วครับ หรือ 33 ครับ 3 vs 3 ครับกลับมาแล้วครับก็เหมือนเดิมครับลงเล่นให้ชนะแค่นั้นแหละการเล่นง่ายๆครับแต่ มันก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ศัตรูโคตรเก่งนะครับก็รอบนี้ครับก็จะมาในวันที่30นะครับ 10 โมงเช้า ถึงวันที่4 3ทุ่มนะครับรอบนี้30 10 โมงเช้าถึง4 3ทุ่มนะ Grand Party ครับมานะครับ ข่าวสารอีเวนต์ก็มีประมาณนี้เนาะ ยังไงนะครับกาชานี้มันก็ไม่ค่อยน่าเปิดเนาะไปรอสิ้นเดือนอีกทีเอ้ย สิ้นเดือนหน้ามันก็ปีใหม่นี่หว่า รอปีใหม่ดีกว่านะครับ <laughs> คุ้มกว่านะ เพราะปีใหม่เนี่ย limited มันมาแน่นอนครับ รอปีใหม่สิ้นเดือนหน้าปีใหม่ดีกว่านะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับดีมาสวัสดีครับ